คำต่อไปก็คือว่าหลังจากเชื่อศาสตร์เหล่านั้นแล้ว ก็มาตรงที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นี่แหละครับ ซึ่งคนไทยเนี่ยชอบยึดมากเลยครับ
ค่ะ ลบหลู่คืออะไร พูดกันนักหนา พูดกันนาน พูดกันบ่อย แล้วลบหลู่คืออะไร ค่ะ มีคำอธิบายในพระไตรปิฎกเห็นไหมคะ อะไรอะไรที่คิดไม่ออกอะค่ะ ฟังพระธรรม อ่านพระธรรม ศึกษาพระธรรม ค้นคว้าพระธรรม พบแน่นอน เพราะฉะนั้นลบหลู่คืออะไรคะ
ครับกราบท่านอาจารย์ครับลบหลู่นะครับก็เป็น อกุศลธรรมที่เกิดขึ้นเป็นไปนะครับที่ทำลายคุณความดีของบุคคลอื่นให้พินาศนะครับประดุจย่ำยีด้วยเท้า ก็มีข้อความในอรรถกถานะครับที่แสดงลักษณะ ของความลบหลู่นะครับอย่างเช่นมีสามเณรนะครับได้บวชในพระพุทธศาสนา มีพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์คอยพร่ำสอน พลอยให้ความรู้ความเข้าใจในทางธรรมะ ต่อมา มีชื่อเสียงก็มีผู้ที่เคารพสักการะมากมายทั้งพระราชาบุคคลผู้ใหญ่ทั้งหลาย ให้ความเคารพนับถือในสามเณรรูปนี้ แต่สามเณรรูปนี้ก็ ไม่ได้ประกาศคุณความดีของผู้ที่เป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์เลยแต่ กลับย่ำยีคุณของพระอุปัชฌาย์อาจารย์คือ ทำลายคุณของท่านให้พินาศไปเลยเพราะ อกุศลธรรมที่เกิดขึ้นที่ไม่ ประกาศคุณความดีแต่กลับ ย่ำยีหรือว่าทำลายคุณของผู้ที่มีพระคุณให้พินาศไป นี่คือลักษณะของความลบหลู่ก็คือย่ำยีของบุคคลอื่นทำลายคุณของบุคคลอื่นครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ปรากฏในอรรถกถาครับท่านอาจารย์ครับ
ถ้าไม่ศึกษาธรรมะให้เข้าใจโดยละเอียดนะคะ ก็จะเห็นผิด ถ้าไม่เข้าใจหรืออะไรนะคะ ที่ว่าอย่าลบหลู่
ไม่เชื่อ
อ๋อถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
อย่าลบหลู่
จะให้เชื่ออะไรไม่ทราบ ต้องคิดแล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่เชื่อไปหมดใช่ไหม เห็นไหมคะ นี่ก็ต่างกันละ เพราะฉะนั้นแค่ฟังและพูดเนี่ยเป็นอะไรอะ ใช่ไหมคะ ทำไมไม่คิดไม่ไตร่ตรองว่าอะไรถูกอะไรผิด แค่ฟังก็เชื่อเนี่ย เป็นไปได้ยังไง สมควรไหมที่จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทุกคำที่ได้ฟังต้องไตร่ตรองนะคะ ถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ให้เชื่อสิ่งที่ผิดเหรอ ค่ะ สิ่งที่ผิดจะเชื่อเหรอ และก็จะยกคำว่าถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่จะเพื่อจะให้เชื่อเหรอใครล่ะคะจะไปเชื่อต่อให้ยกอย่างนี้มาสักกี่ครั้งร้อยครั้งพันครั้งก็ไม่เชื่อสิ่งที่ผิดค่ะไม่ใช่มากล่าวว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพื่อให้เชื่อ ใช่ไหมคะแต่ผิดจะให้เชื่อได้ยังไงเพราะฉะนั้นพูดไปร้อยครั้งพันครั้งก็ไม่เชื่อสิ่งที่ผิด โดยประการใดๆทั้งสิ้นไม่ใช่ลบหลู่เพราะไม่มีคุณ สิ่งที่ผิดไม่ใช่สิ่งที่มีคุณแล้วจะเชื่อทำไม เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่ตรงค่ะไม่หวั่นเกรงกับคำว่า ถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็ถามว่าไม่เชื่ออะไร ถูกเหรอ ถ้าไม่จริงจะให้เชื่อหรือ และลบหลู่ ต้องเป็นคุณนะคะความดี ที่คนนั้นทำลายคนที่ลบหลู่เนี่ยทำลายคุณความดีของคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นความดีแล้วทำลายความดีเมื่อไหร่นั่นแหละลบหลู่ คุณ แต่ไม่ใช่ว่าถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
คราวนี้ พอเราพูดถึงเรื่อง พยากรณ์เนี่ยก็จะมีคำพยากรณ์ของพระพุทธองค์ในเรื่อง พุทธพยากรณ์นะครับอยากให้ว่าในเรื่องนี้ด้วยครับ
ครับคุณวิชัยก็ต้องเข้าใจคำนี้ด้วยนะครับใน พยัญชนะในภาษาบาลีซึ่ง ชัดเจนนะครับว่ามาจากคำว่า พยากโรตินะครับหมายถึงว่ากระทำให้แจ่มแจ้งปรากฏ พระปัญญาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างตรงตามความเป็นจริง ทรง รู้ ทุกขณะ ทั้งในอดีต ขณะนี้แล้วก็ในอนาคต โดยที่ไม่มีใครที่จะเสมอเหมือนกับพระองค์เลยนะครับเพราะฉะนั้นพระปัญญาของพระองค์จะ มากน้อยแค่ไหนนะครับในการที่จะทรงกระทำให้แจ่มแจ้งปรากฏชัดเจนด้วยพระปัญญา พระองค์ทรงรู้ว่าบุคคลคนนี้หลังจากที่ละจากโลกนี้ไปแล้วจะไปเกิดที่ใด กระทำให้แจ่มแจ้ง ปรากฏใช่ไหมครับด้วยพระปัญญาที่ทรงรู้ตรงตามความเป็นจริง แม้แต่ในอดีตกาลนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่า พระ ทีปังกร ใช่ไหมครับได้ทรงพยากรณ์มีคำว่าพยากรณ์ก็คือทรงกระทำให้แจ่มแจ้งปรากฏว่า ในอนาคตท่านสุเมธาดาบส จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมณโคดม นี่คือด้วยพระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงกระทำให้แจ่มแจ้ง ไม่ใช่การคาดคะเนไม่ใช่การคิดนึกแต่ด้วยพระปัญญาซึ่งไม่มีใครเสมอเหมือนครับเพราะฉะนั้นในคำนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าความจริงเป็นอย่างนี้ครับ